กระบองเพชร
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวซึ่งคือจะเสียงต้นกำเนิดค่ะ
แจกฮะประกาศก่อนเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของหนูนะคะ ตอนนี้ หนูอยู่ที่ที่นอนของหนู อันนี้คือห้องของแม่ แต่หนูไม่มีห้องเลยเพราะว่าหนูไม่ยังไม่สร้างห้อง
นี่นี่
ก็สงสัยนะคันหลังเนี่ย โอ้ยคันหลังทำไม โอ้ my god โอ้
คนอยู่กับ
my god
ความสุข
ขอเวลากันแป๊บนึงสักครู่ สักครู่
และไหนลองจับนี่ฮะที่มือจิตดีเล่มที่สามนี่ไม้อวบน้ำ
ชู
พูดบ่อยนะ
มาแล้ว
แล้วก็
ตอนนี้เราอยู่ที่
เลยเนี่ยนะฮะ นี่สำหรับคนรักต้นไม้จริง
สำหรับวันนี้เราก็
ๆก็ให้คุณผู้ชมตอบมาว่า
อันนะ
นะฮะ
จริง
มาใน เฟซบุ๊กทุบโต๊ะข่าว
ก็ใช่ไหมล่ะ
สามสิบสี่
อ๋อ my god
ก็ถ่ายรูปท่านกับครอบครัวมา แล้วติดพวกเราแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งคือต้องตอบคำถามมาหน่อยว่า กรณี เสี่ยเอ็ม ที่ล่าสุดเนี่ยนะฮะ
นี่คือมันไม่ใช่ดวงอาทิตย์นะแต่ไม่มือ ดูมือ มันเหมือนอันดวงอาทิตย์มาก จริง
อาม่าที่รักมากอายุเท่าไหร่
วิ
และกลับมาฮะไม่ให้เสียเวลาหลังจากที่
ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณ
เกิดพฤติกรรม
ค่ะหรือครับอ่ะ
ไล่เลียงไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ